โอ้ย หน่อน้อยๆเป็นแหนงอ่อนๆ ป่าละบ่เอาเด้ ป่าละเอาตัวหน่อบักใหญ่ๆ มันเป็นลำเป็นต้น โอ้ย เห็ดก็หายากยาก แต่ว่าคนที่เขาเคยมาหาเนี่ยเขาพ้ออยู่ดอกเห็ด เห็ดปวก เห็ดโคน เจ้าก็ไปหาหม่องใดดอก เจ้าของมาบ่เคยพ้อจักเทื่อ บ่พ้อจักเห็ดเลย ไว้ ออกมา ป่าสิแบก
วันเที่ยวเขาไว้ที่
ถ่ายคนละเครื่อง
ทั้งวิดีโอทั้งภาพ
นี่เจ้าของย่างผ่านมาล่ะ
เดี๋ยวไปรูดกระเป๋าไว้ข่อยเนี้ย
โอ้ย บ่ได้รูดนี่ล่ะ จักอันใดแน่ เฮ้ย โอ้ย ออกมาซะก่อน อยู่ในป่า ออกมาข้างนอกซะก่อน โอ้ย มาที่โล่งๆ เนี่ย ยุงป่ากะกัด โอ้ย เฮ้ย เป็นก้อนหินเนาะ ที่น้ำซับ น้ำซับหรือแม่น้ำต้น หรือตาแม่น้ำจะไหลลงไป นี่แหละจ้ะ แถวนี้แหละ ที่เขาเอิ้นต้นกำเนิดแม่น้ำมูล ก็สิไหลเป็นทางลงมา ไปสู่แม่น้ำโขง แม่น้ำมูล หน่อไม้ มันขึ้นสูงแล้วพุ้นนะ อันนั้นเนาะ บักใหญ่เลย ขึ้นสูงอะ บ่อึดดอกหน่อไม้นานี่ เทิงพู้นก็แม่น นั่นนี่เป็นก้อนหินน้ำซับไหลลงมา ตรงที่แม่น้ำ ต้นกำเนิดของแม่น้ำมูลก็สิไหลลงมาตามนี้เนาะ ตัดออกเบิด มาถ่ายบ่ เอาไป โอ้ย เอาไปไว้ซุป